ประมวลภาพท่านอ้นและท่านอ่อง เดินทางกลับสหรัฐ น้ำตาคลอ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสามนาที วันที่ สิบสี่ สิงหาคม ท่านอ้นวัชเรศร และท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชระ เดินทางมายังท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ เพื่อกลับประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีประชาชนที่ทราบข่าวมาเฝ้ารอท่านอ้นและท่านอ่องเป็นจำนวนมาก ท่านอ้นได้กล่าวว่ากราบสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากที่มาส่งพวกเรานะครับ ขอโทษที่มาดึกหน่อย ทุกคนอาจจะง่วง ขอบคุณมากครับที่มาส่ง อาทิตย์ที่ค่อนข้างยุ่งเหยิง เราก็มาแค่ไม่กี่วัน ผมมาแค่ เจ็ดแปด วัน น้องก็มา สามสี่ วัน ก็เป็นอาทิตย์ที่ไปค่อนข้างเร็ว มีหลายอย่างที่เราอยากทำ อยากดูที่เมืองไทย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใจเราต้องการอยากจะเติมให้เต็ม แต่เวลาก็น้อยเกินไป ตั้งแต่มาที่ประเทศไทยคราวนี้ ก็ได้ความรักความอบอุ่นจากทุกคนที่พบเจอ ได้พบเจอกับคนไทยที่หลากหลายวิถีชีวิต ได้คุยกับเขาค่อนข้างใกล้ชิด ได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับเพื่อนชาวไทยของเราในประเทศนี้นะครับ หลังจากที่จากกันมานานก็ได้เติมเต็มในหัวใจ อะไรที่มันเป็นช่องโหว่ในหัวใจ ก็เติมเต็มเข้ามาให้เต็ม เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นอย่างมากเราก็เห็นอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยของวันนี้กับประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว เป็นที่ที่ที่ต่างกันนะครับ อะไรที่อยู่ในความสนใจของผมตอนเด็กๆ ก็อาจจะไม่อยู่แล้ว ก็มีอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาแทน ก็ไม่ได้แปลว่าเมืองไทยดีขึ้นหรือว่าแย่ลง แต่มันแค่เปลี่ยนแปลงไป ผมหวังว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีแต่ความหวัง ชาวไทยมีแต่ความหวัง ความรักและความเคารพซึ่งกันและกันจงให้เกียรติซึ่งกันและกัน จงฟังซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม ในเมื่อเราเป็นคนไทย เพื่อนพี่น้องชาวไทยด้วยกัน เราก็น่าจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฟังซึ่งกันและกัน มีความรักซึ่งกันและกัน ใครผิดใจกันก็ขอให้อโหสิกัน หันเข้ามาหากัน ผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกับน้ำตาคลอและเสียงสั่นเครือ สำนึกในพระคุณของประเทศชาติ ดีใจที่เกิดมาในประเทศไทยคราวนี้ต้องจากไปอีกแล้ว แต่ก็หวังว่าในอนาคตผมกับน้องๆ กับครอบครัว ก็จะได้กลับมาเยี่ยมในเมืองไทยอีกหนหนึ่งนะครับ พร้อมดึงมือท่านอ่องมาจับ หวังว่าอีกไม่นาน ช่วงเราไม่อยู่นี้ ขอให้ทุกคนช่วยปกป้องรักษาประเทศไทย ไว้ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ได้บนความยุติธรรม ความเสมอภาค รักกันสามัคคีกัน แล้วก็หวังว่าจะมาใหม่ในเร็วๆนี้นะครับคราวหน้าก็อยากจะมากราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ท่านอ้นกล่าว จากนั้นก็ยกมือไหว้สวัสดีสื่อมวลชน แล้วโบกมือให้ประชาชนที่มารอส่ง ก่อนเข้าเช็คอิน และรอขึ้นเครื่องกลับประเทศสหรัฐอเมริกา